สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด จตุพรชี้เปรี้ยง พรรคใหญ่ ตายน้ำตื้น เสี่ยงโดนยุบ ผิดเต็มตาแบบคาดไม่ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากร คณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ตอนเราคือประชาชน โดยระบุตอนหนึ่งว่า วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญ นัดลงมติวินิจฉัยกรณี กกต.เอาคนต่างด้าว มาคำนวณแบ่งเขตเลือกตั้งนั้น เชื่อว่าเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยอมรับมีผล เปลี่ยนแปลงเขตเลือกตั้ง แปด จังหวัด แต่เรื่องนี้ไม่ควรเป็นปัญหาเลย เพราะทั้งความรู้สึกและข้อกฎหมายแล้ว จะเอาคนต่างด้าวมาคำนวณกับการเลือกตั้งของไทยไม่ได้เลย เนื่องจากจะทำให้การเพิ่มสสในอนาคตของจังหวัดชายแดน ต้องให้คนต่างด้าวเข้ามาเพิ่มจำนวนการแบ่งเขตเลือกตั้งตามมาด้วย สิ่งสำคัญจึงต้องรอดูผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าออกมาว่าทำไม่ได้ แน่นอนผลการวินิจฉัยนี้จะถูกยื่นคำร้องให้การเลือกตั้งปี หกสอง ว่าเป็นการเลือกตั้งมิชอบ เพราะใช้คนต่างด้าวมาคำนวณเขตเลือกตั้งเช่นกัน ดังนั้นผลกระทบจะนำไปสู่การเลือกตั้งเป็นโมฆะ พร้อมระบุว่าอย่างไรก็ตามคำวินิจฉัยในวันที่ สาม มีนาคมนี้ หากปล่อยให้คนต่างด้าวนำมาคิดคำนวณได้จะทำให้ยุ่งไปกันใหญ่ ดังนั้นจุดเปลี่ยนจึงอยู่ที่วันที่ สาม มีนาคมอีกทั้งจะเป็นจุดเปลี่ยนของกกต.ด้วยหรือไม่ ส่วนจะมีผลทางกฎหมายอย่างไรก็ว่ากันไป ดังนั้นสิ่งนี้จึงเป็นจุดหักเหต่อการกำหนดเลือกตั้งที่มีความพร้อม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่อยากเลือกตั้งของพลเอกประยุทธ์หรือไม่ นายจตุพรยังกล่าวถึงการยุบพรรคสามพรรคก็คือพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและพรรคพลังประชารัฐว่า โดยการข่าวของตนระบุถึงบางพรรคต้องตายน้ำตื้น แค่ข้อเท็จจริงตามกฎหมายก็ตามตาคาดไม่ถึงและเข้าข่ายผิดข้อกฎหมาย อย่างง่ายดายชัดเจนที่สุดดังนั้น เรื่องของการยุบพรรคจะเป็นมาตรการหลังจากวันที่ สาม มีนาคมที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคำร้องของกกต.บางพรรคถึงกับตายน้ำตื้นจากการกระทำบางข้อซึ่งตนยังได้ยินมาเลย แล้วใครนั้นจะกระทบใคร ไม่เกี่ยวกับตนด้วย ปัญหาอยู่ที่ว่าคุณได้ยินแล้วหรือยัง แล้วสิ่งที่คึกคะนองยิ่งใหญ่เสียงดังนั้นมันคือน้ำตื้นเป็นเรื่องตามตาและง่ายๆแต่เข้าใจว่าเป็นจุดเกิด แต่ข้อเท็จจริงเป็นจุดตายทางการเมือง มันเป็นเรื่องของการที่คนไปกระทำการชะล่าใจ และตัวเองคิดอะไรไม่รู้แต่การยุบพรรคแต่ละครั้งนั้นมักจะเอาเรื่องที่มีหลักฐานชัดไม่ต้องพิสูจน์เยอะเข้าข้อกฎหมาย สิ่งนี้ง่ายที่สุดเทปอยู่ในมือถือที่สุด เป็นการกระทำการโดยเปิดเผย มีข่าวอยู่ทุกสำนักเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด และเรื่องง่ายแบบนี้ยุบพรรคได้ง่ายดายที่สุดเถียงไม่ออกจนมุมด้วยข้อกฎหมายอย่างคาดไม่ถึง ความคืบหน้าล่าสุดครม.หลังยุบสภา สภาผู้แทนราษฎรจะครบวาระวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามรัฐธรรมนูญหากสภาครบวาระให้จัดการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วันแต่หากยุบสภาจะต้องกำหนดวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วันแต่ไม่เกิน หกสิบ วัน ไม่ว่าสภาครบวาระหรือยุบสภาจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมตามข่าวคาดว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมตามที่นายกระบุและประกาศผลการเลือกตั้งไม่เกินเดือนกรกฎาคมขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเปิดสภาผู้แทนราษฎรและตั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรจะเกิดขึ้นกลางเดือนกรกฎาคม ขั้นตอนต่อไป จะเลือกนายกรัฐมนตรีและโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคาดว่าจะมีขึ้นราวๆปลายเดือนกรกฎาคมจากนั้นจะจัดตั้งคณะรัฐมนตรีและครม.ชุดใหม่จะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนในช่วงต้นเดือนสิงหาคมตามกรอบเวลาดังกล่าวไม่ว่าสภาจะครบวาระหรือยุบสภารัฐบาลชุดนี้จะรักษาการไปถึงต้นเดือนสิงหาคม วุฒิสภายังมีอยู่แต่จะประชุมไม่ได้เว้นแต่จะพิจารณาตั้งองค์กรอิสระส่วนร่างพระราชบัญญัติที่ค้างอยู่ในสภาทั้งสองสภาประมาณ ยี่สิบเก้า ฉบับจะตกไปทันที หลังการเลือกตั้งหากรัฐบาลจะนำกลับมาพิจารณาใหม่ทำได้ภายใน หกสิบ วันนับแต่สภาชุดใหม่ ส่วนกฎหมายหรือร่างพระราชบัญญัติที่กราบบังคมทูลไปแล้ว สิบเอ็ด ฉบับ ดำเนินการต่อไปตามปกติหากมีความจำเป็นเร่งด่วนรัฐบาลสามารถออกพระราชกำหนดได้ สำหรับ พระราชกฤษฎีกาที่เป็นกฎหมายกระทรวงยังออกได้ตามปกติ ทั้งนี้เมื่อครม.พ้นตำแหน่งแต่ยังปฏิบัติหน้าที่รักษาการจนกว่าครม.ชุดใหม่จะปฏิญาณตนเรื่องของเอกสารหรือรายงานข่าวไม่จำเป็นต้องวงเล็บว่ารักษาการส่วนการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐมนตรีจะอยู่ภายใต้สี่เงื่อนไขคือไม่อนุมัติงานหรือโครงการที่สร้างความผูกพันต่อครม.ใหม่ยกเว้นเป็นเรื่องที่กำหนดไว้แล้วในงบประมาณประจำปี ไม่แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ พนักงานของหน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือให้พ้นจากตำแหน่ง เว้นแต่ได้รับการเห็นชอบจากกกต.ไม่อนุญาตให้ใช้งบกลาง เว้นแต่จะได้รับการเห็นชอบจากกกต.ไม่ใช้ทรัพยากร หรือบุคลากรของรัฐ กระทำการที่อาจจะมีผลต่อการเลือกตั้ง ไม่ฝ่าฝืนระเบียบข้อห้ามกกต.เช่น ไม่ใช้ตำแหน่ง ไม่จัดโครงการที่เอาเปรียบพรรคอื่น ไม่ประชุมครม.สัญจร ไม่โอนงบประมาณเพื่อทำในลักษณะแจกจ่ายให้ประชาชน ทั้งนี้กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกเก้า ซึ่งจำเป็นที่นายกรัฐมนตรีและครม.รักษาการต้องยึดถือปฏิบัติโดยเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เป็นการเอาเปรียบพรรคอื่นในช่วงเลือกตั้ง ความคืบหน้า วิษณุชี้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไม่กระทบไทม์ไลน์การเลือกตั้ง ย้ำกาบัตร เจ็ด พฤษภาคมเหมาะสมแล้ว เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงศาลรัฐธรรมนูญ รับวินิจฉัยคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เกี่ยวกับการคำนวณสัดส่วนประชากรต่อการแบ่งเขตเลือกตั้งจะนับรวมคนต่างด้าวด้วยหรือไม่ โดยนัดอภิปราย หารือและลงมติวันที่ สาม มีนาคมว่าหากศาลรัฐธรรมนูญสามารถชี้ขาดได้ในวันที่ สาม มีนาคมนี้ถือว่าเร็ว แต่ไม่ทราบว่าชี้ขาดได้เลยหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าหากศาลรัฐธรรมนูญลงมติในวันที่ สาม มีนาคมได้จริง ถือว่าดี ส่วนจะกระทบไทม์ไลน์เลือกตั้งหรือไม่ยังไม่รู้ อยู่ที่คำวินิจฉัยออกมาอย่างไร และจากการหารือกับกกต.ทราบว่าได้เตรียมแผนไว้ทุกรูปแบบ หากคำวินิจฉัยระบุว่าให้นับคนที่ไม่มีสัญชาติไทยรวมด้วยนั้นถูกต้องแล้ว กกต.ก็จะเดินหน้าแผนหนึ่ง ถ้าไม่ถูกก็จะเดินหน้าแผนสอง ซึ่งทั้งหมดอยู่ในกรอบเวลาที่คิดไว้ ผู้สื่อข่าวถามว่าวันเลือกตั้งยังเป็น เจ็ด พฤษภาคมนี้ นายวิษณุกล่าวว่า แนวโน้มเป็นอย่างนั้น ส่วนที่นายกระบุ เจ็ด พฤษภาคมนี้ไม่ได้ยืนยันเอง เพราะนายกไม่มีสิทธิ์ แต่พูดตามที่กกต.พูดไว้ และดูว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุด เหมือนที่ตนเคยอธิบายไว้ว่า การเลือกตั้งต้องเป็นวันอาทิตย์ ห่างจากวันยุบสภาไม่เกิน หกสิบ วัน เร็วเกินไปไม่ได้ และช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือ ห้าสิบ กว่าวัน จะตกที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ ไม่ว่าจะยุบสภาวันใดก็ตาม แต่หากจะให้เร็วกว่าวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ก็จะไปตรงกับวันที่ สามสิบ เมษายน ซึ่งทำได้ แต่อาจมีเสียงโอดครวญว่าเหลือเวลาหาเสียงสั้นลง ส่วนสสที่เตรียมการย้ายพรรค เวลานี้ยังทำได้ เพราะการสังกัดพรรคใหม่ ในกรณีการยุบสภาต้องสังกัดพรรคไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน นับจนถึงวันเลือกตั้ง เมื่อถามว่าหากศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยวันที่สามมีนาคมจะยุบสภาได้ทันทีหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่แน่ใจอยู่ที่นายกซึ่งนายกเปรยว่าจะคุยกับพรรครัฐบาลโดยจะหารือภายในเพราะสาเหตุการยุบไม่ใช่เพราะรัฐบาลขัดแย้งกับสภาไม่ใช่คุยในคณะรัฐมนตรีจึงมีเวลาคิดกันได้และการออกพระราชกฤษฎีกายุบสภาเป็นพระราชกฤษฎีกาเดียวที่ออกโดยไม่ต้องนำเข้าครม.ความคืบหน้าล่าสุดกกต.แจงยกเลิกแอปนับคะแนนเรียลไทม์เปิดโอกาสรู้ผลหลากหลายช่องทาง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้เผยแพร่เอกสารข่าวชี้แจงกรณีรายงานผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการว่าตามที่มีสื่อมวลชนสอบถามมายังสำนักงานกกต.และมีผู้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการรายงานผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการว่าการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปที่จะมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานกกต.จะมีการรายงานผลคะแนนการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการหรือไม่และทำไมจึงยกเลิกการจัดให้มีแอปพลิเคชันในระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสนั้น สำนักงานกกต.ขอชี้แจงว่าเราตระหนักดีถึงการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับการรายงานผลคะแนนการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการให้ประชาชนได้ติดตามความคืบหน้าและรับทราบผลคะแนนตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นอย่างดีทั้งนี้ ในการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปจะมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงได้จัดให้มีการรายงานผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ วรรคสอง เหมือนการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาผ่านระบบ ยู อี ซี ที Report ที่เน้นความถูกต้องและรวดเร็วโดยประชาชนจะเห็นคะแนนแรกเมื่อกรรมการนับคะแนนประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.นับคะแนนเสร็จและได้ตรวจสอบความถูกต้องในแบบรายงานสส ห้าทับสิบแปด และนำไปติดหน้าหน่วยการเลือกตั้งให้ประชาชนได้ดูและตรวจสอบภายใน ห้า วันนับแต่วันเลือกตั้งก็มีการสำเนาแบบรายงานดังกล่าวเผยแพร่ในเว็บไซต์ของสำนักงานด้วยซึ่งคะแนนของหน่วยแรกก็จะถูกกรอกลงในระบบ ยู อี ซี ที Report และคะแนนจากหน่วยเลือกตั้งอื่นๆก็จะทยอยนำเข้า อี ซี ที Report อย่างต่อเนื่องต่อไปประชาชนจึงสามารถติดตามผลคะแนนได้อย่างต่อเนื่องจากสื่อมวลชนต่างๆที่มาเชื่อมต่อกับระบบ อี ซี ที Report และ จะทราบผลคะแนนว่าผู้สมัครผู้ใดหรือพรรคการเมืองใดได้คะแนนจำนวนเท่าใด ในคืนวันเลือกตั้งทันที ทั้งนี้จากการดำเนินการถอดบทเรียนในการเลือกตั้งเมื่อปี หกสอง ที่ผ่านมาทำให้สำนักงานกกต.ทราบถึงข้อจำกัดในการรายงานผลคะแนนว่าไม่ได้เกิดจากแอปพลิเคชันแต่ประการใด แต่เกิดจากการกรอกคะแนนจากหน่วยเลือกตั้งที่มีอยู่ประมาณ เก้าหมื่นสองพัน หน่วย หน่วยละไม่เกิน เจ็ดสิบ ข้อมูล ดังนั้นเพื่อให้การรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการถูกต้อง รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ สำนักงานกกต.จึงได้นำระบบ อี ซี ที Report มาใช้เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงอันเนื่องมาจากการกรอกคะแนน